สนับสนุนโดยคลินิกเต้านมโรงพยาบาลบางปะกอกเก้าอินเตอร์เนชั่นแนล ไทยประกันชีวิต ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิสตาแคลเพล็กซ์แคลเซียมเจ็ดร้อยมิลลิกรัม plus โบรอน
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เจาะข่าวเด่นรายการสดนะครับห้าโมงเย็นยี่สิบห้านาทีวันนี้คุยกันเรื่องการเมืองต่อนะครับบรรยากาศสถานการณ์ที่ท่านผู้ชมทราบกันอยู่นะครับว่าขณะนี้เป็นที่จับตาดูเป็นอย่างยิ่งเนี่ยนะครับ ผมอยู่กับสสประชาธิปัตย์พัทลุงนะครับคุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อจากพรรคเพื่อไทยนะครับสวัสดีครับ
ครับกระทรวงพาณิชย์ครับ
อ่าขอพระกระทรวงพาณิชย์นะฮะ
ครับ
อ่ะท่านี้ เรื่องที่เราจะคุยกันเรื่องนิรโทษอันนั้นเดี๋ยวคุยกันต่อแต่ว่าเริ่มต้นที่นายกรัฐมนตรีออกโทรทัศน์เมื่อวันศุกร์ ขอให้มาเปิดใจพูดคุยกันในสภาปฏิรูปการเมืองรัฐบาลต้องการให้มันเริ่มต้นเกิดขึ้นเพื่อจะปรองดอง นะฮะอ่ะผมฟังถามฝั่งคุณนิพิฏฐ์ก่อน
ครับ
ข้อเสนอที่เป็นยังไง
เออคือ การแก้ปัญหาทุกเรื่องมันต้องคุยกัน
อืม
นะครับถ้าเราไม่นั่งคุยกันเนี่ยปัญหามันก็แก้ไม่ได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยสนับสนุนการพูดคุยกันในทุกระดับ
อืม
นะครับแต่ว่าการพูดคุยนั้นมันต้องมีความจริงใจ
อืม
นะครับที่จะนำไปสู่ผลสำเร็จของการพูดคุยกันเพราะฉะนั้นผมเรียนว่าเรายินดีที่จะพูดคุยนะครับเพื่อให้ประเทศเดินไปข้างหน้า
ครับ แต่
ครับแต่ว่าต้องแสดงความจริงใจว่า พูดคุยกันแล้วนะครับปัญหามันคืออะไรและจะเดินไปยังไงต้องแสดงความจริงใจก่อนว่าคุณจริงใจที่จะแก้ปัญหา
อ่า
นะครับไม่ใช่คุณเสนอ เงื่อนไขขึ้นมา เสนอปัญหาขึ้นมาเพื่อที่จะถ่วงเวลานี้ไม่เอานะครับต้องแสดงเจตนาว่า จริงใจที่ในการแก้ปัญหานะครับพูดคุยกันได้
คุณนิพิฏฐ์ประชาธิปัตย์เชื่อว่านี่เป็นข้อเสนอเพื่อถ่วงเวลาเหรอ
มันต้องดูครับต้องดูว่า
อืม
ปัญหามันอยู่ที่ไหน
อืม
นะครับต้องยอมรับปัญหาในขณะนี้มันอยู่ที่กฎหมายนิรโทษกรรม
อืม
นะครับก็บอกว่าถ้ากฎหมายมันเข้าเนี่ยมันจะมีปัญหาแน่นอน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นหยุดปัญหานี้ซะก่อน
อืม
แล้วมาคุยกัน
ฮะ
นะครับแต่ว่าท่านนายกไม่ได้แสดงเจตนาอย่างนั้น
อืม
นะครับท่านบอกกฎหมายก็ลุยไปข้างหน้า
อืม
คุยก็คุยกันไป
อ่า
นะครับกว่า คณะกรรมการปฏิรูป นะครับจะคุยกันได้
อืม
รอบแรกในครั้งแรกเนี่ยผมว่ากฎหมายมันผ่านไปแล้ว
อืม
มันไม่มีประโยชน์เพราะปัญหามันคือกฎหมายนิรโทษกรรม
อ่ะคุณณัฐวุฒิฮะ
ทั่วโลกเวลาประเทศไหนก็ตามเกิดความขัดแย้ง
อ่า
แล้วมีความสูญเสีย
ครับ
แล้วสุ่มเสี่ยงว่าจะเกิดความรุนแรงกันต่อไปเนี่ย
ฮะ
เขามักจะหาเวทีในการเจรจาหาทางออก
อ่า
รูปแบบที่ทั่วโลกเขายอมรับว่าเป็นแนวทางที่ประสบความสำเร็จมี สี่ห้า ประเทศแอฟริกาใต้กัวเตมาลาชิลีอาร์เจนตินาเอลซัลวาดอร์
อืม ฮะ
เหล่านี้
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่นายกรัฐมนตรีประกาศออกมาเนี่ยผมว่านั่นแหละครับคือการแสดงความจริงใจ
อืม
ของหลายประเทศที่ผมพูดเนี่ยเขาให้คนกลาง จะเป็นนักวิชาการจะเป็นฝ่ายการเมืองจะเป็นอดีตผู้นำของประเทศเพื่อนบ้านก็แล้วแต่
ครับ
มานั่งเสวนาหารือเพื่อหาทางออกให้กับประเทศขัดแย้งนั้นๆ
อ่า
แต่เนื่องจากบ้านเราขัดแย้งกันมาเจ็ดปีเนี่ยพูดตรงๆมันหาคนกลางยากแล้วเต็มที
อืม
ท่านนายกก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเอาคนที่มีสถานะมีบทบาทเป็นที่ยอมรับจากทุกฝักทุกฝ่าย
อืม
ฝ่ายที่ยังดูกลางๆอยู่แล้วก็ฝ่ายที่เป็นคู่กรณี
อืม
มาพูดคุยกัน
ครับ
ผมว่าการเริ่มต้นเนี่ยความจริงใจคือต้องไม่มีเงื่อนไข
อืม
ความจริงใจคือต้องเปิดกว้างแล้วก็เดินขึ้นเวทีเจรจาเดินขึ้นเวทีปฏิรูปนี้พร้อมๆกัน
อืม
การตั้งเงื่อนไขเนี่ยแม้จะเป็นสิทธิ์แต่เมื่อเริ่มนับหนึ่งมีเงื่อนไขข้ออื่นๆตามมาก่อนเสียแล้วเนี่ยนับสองนับสามต่อไปเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นได้ยาก
อ่ะก็บอกว่าถ้าจริงใจก็ไม่ควรจะมาตั้งเงื่อนไขคุณนิพิฏฐ์ฮะ
ก็เงื่อนไขนี้คือเงื่อนไขของนายกนะครับ
อืม
นะครับเราบอกว่าปัญหามันอยู่ตรงไหน
อ่า
นายกรู้ไหมว่าวันนี้ปัญหาอยู่ไหนถามจริงๆเถอะ
อืม
ปัญหามันอยู่คนทั้งประเทศรู้ว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นจากกฎการเสนอกฎหมายนิรโทษกรรม
อืม
นะครับแล้วประชาธิปัตย์ทุกฝ่ายก็บอกว่ากฎหมายเนี้ยมันถอนออกมาก่อนได้ไหมแล้วมาคุยกัน
อืม ครับ
เราไม่ปฏิเสธการพูดคุยเลย
อืม
ผมนี่ไม่ได้ร้องขอในสิ่งที่นายกปฏิเสธไม่ได้
อืม
คือร้องขอให้ถอน ไม่จำเป็นต้องถอนเลยครับ
อืม
เพราะขอให้ถอนเขาเขารับไม่ได้
อืม
ผมไม่ขอในสิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งรับไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้
อืม ฮะ
แต่ผมบอกว่าเพื่อสนองเจตนาของนายกนะครับในเดินไปในการเดินไปข้างหน้าเนี่ย
อืม
เมื่อปัญหาอยู่ที่กฎหมาย แล้วนายกบอกพูดพูดพูดคุยกันใช่ไหมครับ
อืม
กฎหมายนั้นจะรอไปก่อนได้ไหม
อืมอ้าวชะลอไปก่อนได้ไหมฮะหยุดเอาไว้ก่อนได้ไหมฮะ
หยุดไว้ก่อนไม่ไม่จำเป็นต้องถอนก็ได้ครับ
ไม่ต้องถอนก็ได้ ชะลอคือวันที่เจ็ดนี้อย่าเพิ่งพิจารณา
ใช่แล้วมาตั้งกรรมการคุยกัน
แล้วก็มาตั้งคุยกัน
มันทุกโลกมันเป็นทุกประเทศมันเป็นอย่างนั้นทั้งนั้นแหละครับ
ประชาธิปัตย์พร้อมจะร่วม
แน่นอนครับ
ไม่ถึงขนาดต้องถอนด้วยซ้ำไป
ไม่จำเป็นต้องถอนครับ
อ่าชะลอก็พอเพราะมันเป็นต้นเหตุของปัญหา
ชะลอไปแล้วคุยกัน นั่นแหละครับปัญหามันเกิดจากกฎหมายนิรโทษกรรม
อ่ะคุณณัฐวุฒิฮะ
ผมว่าวิธีคิดแล้วก็มองปัญหาของพรรคประชาธิปัตย์กับรัฐบาลเนี่ยมันต่างกันมาก
ฮะ
นายกรัฐมนตรีกำลังพูดถึงปัญหาความขัดแย้งของประเทศไทย
อืม
ที่เกิดขึ้นแล้วก็ยาวนานต่อเนื่องบานปลายมากว่าเจ็ดปี
ครับ
กำลังพูดถึงความขัดแย้งในทางโครงสร้างของสังคม
อืม
การหักล้างกันระหว่างสองอุดมการณ์ความคิดทางการเมืองคืออนุรักษ์นิยมกับเสรีนิยม
อืม
แล้วก็เลยเชิญทุกฝ่ายมาเจรจาหารือกัน
อืม
ไอ้ที่บอกว่ากฎหมายพรบฉบับนี้
อ่านิรโทษเนี่ย
เป็นต้นเหตุของปัญหาเนี่ยผมคิดว่าไอ้นี่เนี่ยคือปลายทางปลายยอดเท่านั้นเอง
อืม
เรากำลังพูดกันว่า เจ็ดปีที่ผ่านมาขัดแย้งกันแบบนี้ถ้าไม่คุยกันไม่หาทางออกปีที่แปดปีที่เก้าแล้วในที่สุดก็จะกลายเป็นมรดกแห่งความขัดแย้งทิ้งไว้ให้ลูกให้หลาน
อืม
กรณีของพรบนิรโทษกรรมกระบวนการของสภาเขาทำหน้าที่
ฮะ
มันไม่ได้หมายความว่าเข้าวันที่เจ็ดมีผลวันที่แปดนี้เสียเมื่อไหร่
อ่า
มันก็มีกระบวนการ
ฮะ
แล้วในกระบวนการดังกล่าวก็มีเวทีให้พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเข้าไปแสดงออกเข้าไปทำหน้าที่ได้เช่นเดียวกัน
ครับ
ก็อยู่ในชั้นกรรมาธิการ
ชะลอไม่ได้เหรอฮะเพื่อให้มันเริ่มต้นคุยกันได้เพราะเป็นคู่ขัดแย้งอะผมพูดตรงๆอะ
เรา ก็เจ็ดปีแล้วครับคุณสรยุทธ์ครับพรรคประชาธิปัตย์ทำงานอยู่สองปีแปดเดือน
ฮะ
รัฐบาลชุดนี้ทำงานนี่เข้าสองปีแล้ว
ครับ
ก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้า
อืม
ถ้าเราบอกว่าชะลอรอได้แล้วเมื่อไหร่ล่ะครับจะเริ่มต้น
หมายถึงชะลอกฎหมายนิรโทษกรรมที่จะพิจารณาวันพุธนี้เนี่ยชะลอไปก่อนเพื่อให้มานั่งคุยกันอย่างที่คุณนิพิษบอก
มันไม่มีอะไรเป็นตัวอธิบายเลยนะครับว่ากฎหมายนิรโทษกรรมถ้าเริ่มต้นแล้วเข้าไปสู่กระบวนการปกติเนี่ยจะไปขัดขวางกระบวนการปฏิรูปการเมืองที่ท่านนายกเสนอ
อ่า
ก็เปิดประชุมสภาและเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่
อืม ฮะ
มีการเสนอเลื่อนวาระพรบนิรโทษกรรมมาเป็นวาระแรกตั้งแต่ก่อนปิดสมัยประชุมที่แล้ว
ที่แล้วฮะ
ก็เป็นเรื่องที่ทุกคนทราบ
อ่า
ว่าเปิดสมัยประชุมมาก็เรื่องนี้แหละรออยู่
ฮะ
ก็เท่านั้นเองครับ
อ่ะ
จริงๆผมนี่เป็นคนที่ จะจำอะไรได้ได้ได้ไม่ไม่คือไม่ได้ความจำเสื่อมนะครับ เรียนอย่างนี้ครับว่าเราตั้งกรรมการพูดคุยอย่างที่ท่านรัฐมนตรีพูดมาหลายคณะแล้ว นะครับล่าสุดรัฐสภาเป็นคนตั้งเอง
อ่า
คณะกรรมการปรองดองแห่งชาติ
ครับ
ท่านณัฐวุฒิก็เป็นกรรมการผมก็เป็นกรรมการ
อืม
มีพลเอกสุนที่เป็นประธานนั่นแหละครับชุดใหญ่ที่สุดและครอบคลุมที่สุด สรุป
ตอนรัฐบาลชุดนี้เข้ามาใหม่ๆใช่ไหมฮะ
ใช่เขาตั้งเองนั่นแหละเขาเลยตั้งเอง
พลเอกสนธิแล้วก็มีพรรคการเมืองต่างๆอ่า
เขาเลยตั้งเองของคุณสนธิมาเป็นประธาน
พลเอกสนธิบุญยกลินหัวหน้าคณะรัฐประหารนะฮะ
อ่าแล้ว ใช่ครับและดรคณิตก็เคยเป็นกรรมการคอปมาครั้งหนึ่ง
อ่า อันนั้นก็เป็นแนวปองดองอ่ะ
สรุป สรุปตรงกันทั้งสองคณะชุดใหญ่ของประเทศ
อืม
ข้อที่จริงมันแค่นี้มันไม่ไปจากนี้แล้วครับสรุปว่าหนึ่งเพื่อให้ประเทศเดินไปข้างหน้ามันมีสี่ขั้นตอนนะครับหนึ่งค้นหาความจริง
ว่า ฮะ อ่า
สรุปตรงกันหมดท่านณัฐวุฒิก็อยู่ด้วยนี่ครับ
ครับ
สองเปิดเผยความจริง
อืม
สามจัดการกับความจริง
ครับ
แล้วก็สี่คือนิรโทษกรรม
อืม
แต่รัฐบาลนี้กลับ กลับหัวกลับหางนะครับ
อืม
ไม่ได้สอบสวนหาความจริงไม่ได้เปิดเผยความจริงไม่ได้จัดการความจริงเอานิรโทษขึ้นมาก่อน
อ่า อืม
คุณอุทัยพิมพ์ใจชนก็บอกไม่ได้นิรโทษมาทีหลังดรคณิตก็บอกว่านิรโทษมาทีหลัง
อ่า
พระปกเกล้าบอกว่านิรโทษมาทีหลัง
อ่าเดี๋ยวตรงนี้ผมถามคุณณัฐวุฒิว่ากลับหัวกลับหางเอาปลายทางขึ้นมาก่อนถูกไหมฮะ
ครับ
ยังไม่ค้นหาความจริงยังไม่จัดการเลยเนี่ยนะแต่เมื่อสักครู่ณัฐวุฒิบอกว่าพุธนี้ไม่ได้แปลว่ากฎหมายนิรโทษผ่านบังคับใช้เลยมันยังมีขั้นตอนแค่รับหลักการแล้วยังมีขั้นตอนการการมาธิการวาระสองวาระสามวุฒิสภา มันมันไม่ได้มีเหตุผลที่จะมาว่าจะต้องผ่านแล้วต้องต้องชะลออ่ะคุณพินิพิษ
เจ้าของร่างนะครับรวมทั้งพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาประกาศโครมโครมโครมครับ
อ่า
ก็ว่ากฎหมายนี้เข้าไปแล้วเนี่ยจะเสร็จเร็วมากอาจจะจบไปในเจ็ดวันซะด้วยซ้ำเพราะข้อเหตุผลว่าเขาจะไม่มีการแปรยติมากเขาจะไม่มีการแก้ไขเลยเข้าไปยังไงก็ออกมาอย่างนั้นเลยครับ
ฮะ ฮะ
เพราะกว่าจะมีตั้งกรรมการของท่านนายกคุยกันกฎหมายก็ผ่านไปแล้ว
เชื่ออย่างนั้น
โจเขาเขาพูดอย่างนั้นนี่ครับ
เออ
ผมไม่เชื่อก็ไม่ได้ก็พูดอย่างนั้นนะครับ
อ่าคุณณัฐวุฒิทางนี้บอกว่าจะใช้เวลารวดเร็วมากยังไม่ทันนั่งคุยกันเลยของนายกปรากฏว่านี่ผ่านแล้วอ่ะ
ปกติคุณนิพิษไม่ได้เชื่ออะไรพรรคเพื่อไทยมาก่อนนะฮะ
ฮะ
แต่พอเลือกจะเชื่อก็เลือกเชื่อในสิ่งที่จริงๆเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์ก็มีบทบาทเต็มในสภา
ที่
ที่จะแสดงออกที่จะแสดงความเห็นที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมในกระบวนการนี้
อืม
คุณอภิสิทธิ์พูดนะฮะ
อืม
บอกว่าจะยกมืออภิปรายทุกคน
ฮะ
ด้วยซ้ำไป
อ่า
คุณสุเทพบอกว่าจะแปรยติทุกมาตรา
อ่า
นี่ก็เป็นสิทธิ์ที่ทำได้กระบวนการของสภาเนี่ยเปิดกว้าง
ครับ
ส่วนที่คุณนิพิฏฐ์เอ่ยอ้างถึงคนในพรรคเพื่อไทยก็เป็นความเห็น
อืม
ของบุคคลนั้นๆ
อืม
แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นการทำต่อสายตาของสังคมโลก
ครับ
มันจะมีใครพลิกพลิ้วหรือจะมีใครรวบรัดตัดตอนจนชนิดที่เรียกว่าสังคมเขารับไม่ได้เนี่ย
อ่า
มันไม่มีทางผ่านแล้วครับ
ไม่มีทางรวบรัดถูกไหมอ่ะครั้งนี้ว่าอย่างนั้น
ก็มันทำกันต่อหน้าต่อตาเนี่ยครับคุณสรยุทธ์ครับมันจะรวบรัดไปเกินกว่าที่พรรคประชาธิปัตย์รับได้ได้ยังไงในสภา
อ่ะเชิญนะ
ผมเลือกเลือกเชื่อบางเรื่อง
อืม
และเลือกที่ไม่จะเชื่อบางเรื่อง
อืม
นะครับสองสองปีที่แล้วเนี่ยผมกับคุณณัฐวุฒิมานั่งตรงนี้
ฮะ ครับ
คุณณัฐวุฒิบอกว่าประชาธิปัตย์พยายามสร้างความกลัวให้เกิดขึ้นประชาชน
อ่า
บอกว่าพรรคเพื่อไทยหรือรัฐบาลกำลังนำประชาชนไปสู่สถานีผีสิง
อืม
มันหมายถึงมีกฎหมายนิรโทษกรรมผมบอกตั้งแต่สองปีที่แล้วว่า
ฮะ อ่า
รัฐบาลจะเดินไปถึงกฎหมายนิรโทษกรรม
ครับ
ณัฐวุฒิบอกไม่ไม่ถึงอย่างนั้นเราประชาธิปัตย์ไปสร้างสถานีผีสิงขึ้นมาทำให้คนกลัว
อ่าทำให้คนกลัวผีอ่ะ
วันนี้เห็นไหมครับถึงสถานีผีสิงแล้ว
อ่ะ
นิรโทษกรรมแล้ว
เขาบอกสถานีผีสิง
ผมเลยบอกว่าผมเลือกเชื่อบางเรื่องแต่คุณณัฐวุฒิพูดผมไม่เชื่อ
ฮะ ฮะ
แต่บางคนพูดอย่างเจ้าของร่างพูดผมเชื่อแต่ท่านพูดผมไม่เชื่อไง
อืม อืม
เพราะท่านไม่เคยรับผิดชอบอะไรเลย
อ่ะ
ท่านบอกว่าเผาเลยพี่น้องผมรับผิดชอบเอง
อ่ะ
ท่านก็ไม่รับผิดชอบอะไรนี่
อ่ะคุณณัฐวุฒิฮะ
ผมเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับเรื่องนั้นเนี่ยผมพูดที่เขาสอยดาวจังหวัดจันทบุรีวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมก่อนการชุมนุมก่อนการนัดประชุมใหญ่เรื่องนี้ผมสู้อยู่ในศาลถ้าคุณนิวิตนิพิฏฐ์ประสงค์ที่จะร่วมสนุกด้วยกันก็ไปกล่าวหาผมข้างนอกได้
อันนี้เรื่องเผาเลยพี่น้องไอ้เว้นว้ไว้ก่อนอ่ะ
ครับ อ้าวกลับมาที่เรื่องกระบวนการ
อ่าอ่า
นะครับผมก็เรียนว่าสิ่งที่เราพูดกันเนี่ยพี่น้องประชาชนครับใครมีอินเทอร์เน็ตก็กดเข้าไปดูใน YouTube
อืม
ว่าเราออกรายการกันเนี่ยผมพูดชัด
ว่า
ว่าตัวแกนนำทั้งหลายคือผมโดยเฉพาะกับคุณจตุพร
อ่า
เราไม่เข้าไปสู่กระบวนการรับประโยชน์จากกฎหมายนิรโทษกรรมใดๆ
อ่า
นี่เราพูดชัดและผมก็ยังยืนยันเช่นนี้
อ่า
แต่กระบวนการที่เรากำลังจะทำเนี่ยเราทำให้กับประชาชนทุกกลุ่มทุกฝ่ายทุกสีเสื้อซึ่งเขาเป็นเหยื่อจากสถานการณ์ขัดแย้งทางการเมือง
อ่า
ผมรับผิดชอบกับสิ่งที่ผมพูดและผมยืนยันข้อเท็จจริง
อ่า
ผมขออนุญาตเดี๋ยวคุณสรยุทธ์จะลืมถามเรื่องกรรมการที่มีการตั้งขึ้น
ฮะ อ่า
แล้วคุณอานิพิษบอกว่ารัฐบาลชุดนี้ตั้งขึ้นมาแล้วคณะกรรมาธิการปรองดองชุดพลเอกสนธิ
อืม
แล้วก็ไม่เห็นสำเร็จเนี่ยนะฮะ
ฮะ
จริงๆเนี่ยคณะกรรมาธิการปรองดองเขาก็เดินกันมาจนได้ข้อสรุปมีการเสนอกฎหมายเข้าสภาแต่คราวนั้นมีการลากเก้าอี้มีการดึงแขนประธานมีการเขวี้ยงแฟ้ม
อืม ครับ อืม
แล้วสุดท้ายมันก็เดินต่อไม่ได้ประการต่อมาเนี่ยรัฐบาลของคุณนิพิษเนี่ยแหละครับ เคยตั้งกรรมการขึ้นมาเหมือนกัน
อืม
เอานายแพทย์ประเวศวสีคุณอนันต์ปัญญารชุนมาเป็นประธานชุดปฏิรูปประเทศ
ครับ
ข่าวหนังสือพิมพ์ก็ลงว่าใช้เงินพันกว่าล้าน
อืม
ไหนอะครับผลงานไหนล่ะครับความคืบหน้าของการปฏิรูปประเทศดังนั้นเนี่ยมันไม่มีเวลามาโทษกันนะครับว่ายุคไหนใครทำอะไรแต่เมื่อเวทีนี้กำลังเปิดกว้างอีกครั้งแล้วสัญญาณไปเจอใครต่อใครเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ท่านก็ตอบรับมาหลายท่านมากขึ้นทุกทีเนี่ยทำไมเราไม่ชวนกันเดินขึ้นเวทีนี้ขึ้นเวทีเสร็จไม่จำเป็นต้องคิดตรงกันไม่จำเป็นต้องรักกันจนดูดดื่ม
อืม
แต่ทำให้ความขัดแย้งทั้งหลายเนี่ยมันถูกแก้ไขคลี่คลายไม่ดีกว่าหรือ
คือ
อ่ะคุณนิพิษ
คนผมผมเรียนอย่างนี้ครับคือคุณณัฐวุฒิอย่าเอาประชาชนเป็นตัวประกัน
อ่า
ที่บอกว่านิรโทษได้กับประชาชนทุกหมู่ทุกทุกกลุ่มทุกเหล่าเนี่ยนะครับ
อืม
ผมถามแต่คุณณัฐวุฒิครับ
อืม
ไอ้ที่เผาศาลากลางเนี่ย มีกี่คนครับที่ได้ประโยชน์ตอนนี้คนติดคุกอยู่กี่คนครับ
อืม
คุณณัฐวุฒิรู้ไหมลูกน้องคุณไปเผาศาลากลางติดคุกกี่คนผมนี่จำได้ตลอดนะผมบอกท่านรัฐมนตรีซะเลยนะติดคุกอยู่สามสิบเอ็ดคน
อืม
รวมทั้งผู้ก่อการคดีก่อการร้ายยี่สิบสองคนเป็น
อืมสามสิบเอ็ดยี่สิบสองอ่ะตรงนี้มีข้อมูลนะอ่ะเดี๋ยวรับผิดชอบอ่ะเชิญนะ
อ่าอ่าเป็นห้า ห้าสิบสาม
ฮะ
อ่าผมจำตัวเลขนี้ครับแล้วยิงวัดพระแก้วหนึ่ง
อืม
นะครับแล้วก็จ่าสิบเอกอะไรคนหนึ่งมีอาวุธปืนไว้ในความครอบครอง
อืม
สิบปี
ฮะ
ห้าสิบห้าสิบห้าคน
เออ
เท่านั้นเลยครับแล้วแล้วไหนล่ะครับทุกหมู่ทุกเหล่าครับ
อ่ะ
คุณณัฐวุฒิจำได้ไหม
เอาเอาตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้ก่อนอันนี้ห้าสิบห้าคนถูกไหมเมื่อสักครู่คุณณัฐวุฒิบอกว่าที่มาคุยกันคราวก่อนที่บอกว่าจะไม่ไม่ได้รับผลจากการนี้แน่วันนี้ยังยืนยันถูกถูกไหม
ยืนยันครับแกนนำทั้งหลายไม่มีครับ
คือไม่มีแกนนำเข้าไปเกี่ยวข้องกับกฎหมายฉบับนี้
อ้าว ผมถาม
ใช่ครับ
เอาตรงนี้ก่อน
ผมถามเลยครับแกนนำของคุณณัฐวุฒิคือใคร เนาะ
ก็พวกผมเนี่ยแหละฮะครับ
คุณคุณคุณเอาโครงสร้างของนปชเป็นแกนนำไหมอ่ะ
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรคือผมไม่ได้ขัดข้องตรงนี้
สรุปว่าผมเนี่ยนปชก็มีการเปลี่ยนโครงสร้างสองครั้ง
อืม
ตอนที่กาญจนบุรีครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เปลี่ยนโครงสร้างมาสองครั้ง
แล้ว
ถ้าบอกว่าแกนนำคือแกนนำคือโครงสร้างของนปชนปชกลุ่มแกนนำนี้จะไม่ได้รับประโยชน์เลย
เออ ฮะ
ประการที่หนึ่งเอาไหมล่ะครับ
เออ
ครับ
คุณจะกำลังเอาพวกเข้าคุกเลยนะเนี่ย
เออ
โครงสร้างนปชทั้งหมดไม่ได้รับประโยชน์จากกฎหมายนิรโทษกรรม
อืม
สองคดีก่อการร้ายยี่สิบสองคน
อืม
นะครับรวมทั้งคุณทักษิณเป็นยี่สิบสามนี่จะไม่ได้รับประโยชน์จากการนิรโทษกรรมเอาอย่างนี้ไหมครับ
อืม อ่ะคุณณัฐวุฒิฮะ
เราพูดกันถึงเรื่องแกนนำ
ฮะ
แล้วผมไม่เห็นว่าคุณนิพิฏฐ์จะต้องไล่โครงสร้างอะไรเลยฮะ
มันมีสอง มันมีสองคำนะครับคือแกนนำกับผู้สั่งให้มีการเคลื่อนไหว
อืม อ่า
อ่า
คือสถานะแกนนำของพวกผมนี่มันชัดเจนแม้ว่ามิได้เป็นองค์กรที่ตั้งขึ้นตามกฎหมาย
อืม
แต่เราพูดอยู่ตรงนี้ครับคุณนิพิฏฐ์ไม่เชื่อผมไม่เป็นไรแต่ประชาชนเขานั่งดูอยู่ทั้งประเทศ
อืม อืม
ป่วยการที่ผมจะพยายามทำให้คุณนิพิฏฐ์เชื่อเพราะคุณนิพิฏฐ์ได้เลือกที่จะไม่เชื่อไปแล้วแต่พี่น้องประชาชนได้โปรดพิจารณา
อ่า อ่า
ว่าแกนนำนปชทั้งหลายไม่มีใครได้รับประโยชน์จากกฎหมายฉบับนี้
อ่ะทีนี้ผมย้อนกลับมาคุณนิพิฏฐ์เมื่อสักครู่ถามใช่ไหมฮะว่า
ครับ ครับ
ห้าสิบห้าคนนี้เท่านั้นเอง
ครับ
ไหนบอกว่าทุกหมู่เหล่าทุกกลุ่มทุกสีอ่ะคุณณัฐวุฒิฮะ
ครับ ครับ ใครบ้างนะครับนอกจากกลุ่มคนห้าสิบห้าคนของพวกคุณแล้วใครได้ใครบ้างได้ประโยชน์จากกฎหมายนี้ใ
อ่ะ
ผมเสียใจ
ครบ้างเรียกร้อง
อ่ะเชิญฮะ
ผมเสียใจแทนประชาชนที่ออกมาชุมนุมในนามกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ในการขับไล่รัฐบาลพันตำรวจโททักษิณนายสมัครนายสมชาย
ก็คุณพยายามเอาเขาเป็นตัว
อ่ะฟังก่อนฟังก่อน
จริงๆนะครับ
ประกัน
ฟังก่อนอ่ะ
ใจเย็นๆสิครับ
อ่ะอ่ะ
พี่น้องพันธมิตรเขาฟังอยู่
อ่ะ
พี่น้องเหล่านั้นเขาถูกดำเนินคดี บางคนถูกข้อหาก่อการร้ายจากการยึดสนามบินถูกคดียึดทำเนียบรัฐบาล
อืม อืม
บางคนที่ขับรถทับตำรวจขณะนี้อยู่ในเรือนจำ
อืม
คนเหล่านั้นเขาจะได้อานิสงส์ด้วยคุณนิพิฏฐ์ถ้าว่างๆไม่ต้องไปนับผู้ต้องขังเสื้อแดงนะครับซื้อข้าวของแล้วหิ้วไปเยี่ยมพี่น้องพันธมิตรที่เขาขับรถทับตำรวจแล้วถูกจับอยู่ในเรือนจำเนี่ยไปเยี่ยมเขาไปถามเขาบ้างว่าเป็นยังไงบ้างแล้วประชาธิปัตย์ได้เป็นรัฐบาลแล้วสองปีแปดเดือนเขาดีใจไหมเขามีความสุขดีหรือเปล่า
อืม อ่า อ่า
ผมหมายถึงคนเหล่านี้
อืม
หมายถึงเสื้อเหลืองหมายถึงเสื้อแดงหมายถึงเสื้อหลากสีหมายถึงคนทุกกลุ่มโดยไม่รวมแกนนำ
อืม
ผมว่านี่คือความชัดเจนเพราะคนพวกนี้คือเหยื่อ
อืม
เขาไม่ใช่อาชญากรเขาไม่ใช่โจรผู้ร้าย
อืม
ถ้าถามว่าเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้หลายที่เกิดมีคนเจ็บคนตายนิรโทษกรรมไม่ได้
อ่า ฮะ
ไปดูประวัติศาสตร์ประเทศนี้สิครับพฤษภาสามห้าเหตุการณ์เดือนตุลามีไฟไหม้สถานที่ราชการเอกชนหลายที่ก็นิรโทษกรรม
อืม
ถ้าฆ่ากันตายเนี่ยกบฏบวรเดชเนี่ยฆ่ากันตายหลายสิบชีวิต
อืม
ทรัพย์สินราชการเสียหายมากมายก็มีการนิรโทษกรรมแล้วทำไมวันนี้เราปิดหัวใจของฝ่ายการเมืองไม่เปิดให้ประชาชนก็ได้รับอิสรภาพเลย
อ่ะคุณณัฐวุฒิยืนยันว่าไม่ใช่กี่คนอย่างที่คุณนิพิฏฐ์บอกแต่มันคือที่ไม่ใช่แกนนำทุกสี
ครับ ใช่ครับ
ทุกกลุ่มข้อหาก่อการร้ายยึดสนามบินยึดทำเนียบหรืออ่าเผาสถานที่ราชการของเสื้อแดงอะไรยังไงเนี่ย
เอาผมจะพูดให้ชัด
ที่ไม่ใช่คนสั่งเคลื่อนไหว
ใช่ครับ
ที่ไม่ใช่แกนนำ
ก็พันธมิตรที่เขาไปชุมนุมที่ยึดสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยถ้าถ่ายภาพติดเนี่ยครับพรบการบินสากลเนี่ยนะฮะ
อ่า เออ
นั่นคือก่อการร้ายทั้งหมดนะฮะ
อ่ะคนณัฐวุฒิบอกนี่ไงก็ให้ทุกกลุ่มทุกสีอ่ะคุณนิพิฏฐ์
ใช่ครับ
ผมผมก็เรียนย้ำนะครับว่า พรรคเพื่อไทยคนเสื้อแดงหรือคุณณัฐวุฒิเนี่ยพยายามเอาพันธมิตรเนี่ยเป็นตัวประกันเขาบอกว่าเขาไม่เอาเขาพร้อมจะสู้คดี
อืม อ่า
ได้โปรดให้เขาสู้คดีเถอะได้โปรดให้คนเสื้อแดงสู้คดีเถอะเขาไม่ได้เรียกร้องกฎหมายนิรโทษกรรมเขาบอกว่าเขาไม่ผิดอย่ามานิรโทษเขาเลยแล้วคุณทำให้เขาทำไม
อ่ะ
คุณไปเอาเขาเป็นตัวประกัน
เอาเขาเป็นตัวประกัน
ผมเข้าใจว่าสิ่งที่คุณนิพิฏฐ์พูดเนี่ยอาจจะเป็นท่าทีจากแกนนำพันธมิตรบางส่วน
อ่ะคุณณัฐวุฒิ อืม
ซึ่งต้องตรงกับท่าทีของแกนนำคนเสื้อแดงอย่างผมอย่างคุณจตุพรและพรรคพวก
อืม
แต่เราเคยได้ไปถามมวลชนเขาจริงๆเลยครับ
อืม
คุณนิพิฏฐ์ช่วยยืนยันตรงนี้สิครับว่าคำที่คุณพูดเนี่ยคุณฟังมาจากปากของมวลชนพันธมิตรที่ต้องคดีคุณนิพิฏฐ์ช่วยยืนยันแทนคนที่ขับรถทับตำรวจแล้วถูกขังอยู่เวลานี้สิครับว่าเขาไม่ต้องการนิรโทษกรรมและผมจะเชื่อ
คือคุณณัฐวุฒิบอกว่าสถานะแกนนำไม่ต้องการเหมือนกัน
ใช่ครับ
เหมือนแกนนำเสื้อแดงแกนมันพันธมิตรก็ไม่เอา
ก็แกนนำประชาธิปัตย์เขาก็ไม่เอา
อ่ะแต่ว่าเป็นตัวแทนของมวลชนที่ถูกดำเนินคดีไหมอ่ะคุณณัฐวุฒิ
ก็
คุณนิพิฏฐ์พูดแทนมวลชนของพันธมิตรได้หรือเปล่า
ถามใช่ไหมฮะ
ผมเรียนอย่างนี้ครับ คือคือคือเราต้องต้องจำนะครับว่าเราพูดอะไรไปบ้าง
อ่า
ผมได้พูดเรื่องจริงและผมพูดตรงกันตลอด
อ่าตรงนี้อ่าตรงนี้
นะครับเราเราเคยรัฐบาลนะครับเคยเรียกทุกๆกลุ่มเนี่ยมาคุยกันแล้วหลายครั้งนะครับคุยกันในสภาหลายครั้งจนนับไม่ถ้วนแล้ว
อืม ฮะ
นะครับพันธมิตรเนี่ยเขาสรุปเขาส่งตัวแทนคือพันธมิตรมีกี่คนผมไม่รู้นะครับแกนนำแต่เขาไม่ได้มาประชุมทั้งหมด
อืม อืม
เสื้อแดงมีกี่คนผมไม่รู้แต่ก็ส่งตัวแทนมาหมายถึงว่าตัวแทนนั้นเขามีอำนาจตัดสินใจแทนถูกไหมครับ
อ่า อ่า
แล้วตัวแทนแต่ละฝ่ายที่นั่งคุยกันเนี่ยก็บอกเขาไม่ต้องการนิรโทษกรรม
อืม
มันก็จบไหมล่ะก็มีฝ่ายคุณฝ่ายเดียวนั่นแหละต้องการนิรโทษกรรมเพราะความจริงมันกำลังจะปรากฏ
อืม
ผมเลยบอกว่าการนิรโทษกรรมเนี่ยคือการฆ่าตัดตอนกระบวนการยุติธรรม
อืม
อย่าไปทำเลยเดินไปข้างหน้าเถอะ
อ่าคุณณัฐวุฒิ
ผมไม่ ผมไม่เชื่อสิ่งที่คุณนิพิฏฐ์พูดผมแน่ใจว่า
เขาบอกว่าแกนนำของฝั่งต่างๆไปคุยกันกี่รอบก็บอกว่าไม่เอา
คุยกันหมดแล้วคุยกันหมดแล้วครับ
คุยกันที่ไหนอย่างไรครับผมแน่ใจว่ามวลชนที่เขาออกมาชุมนุมกับพันธมิตรเนี่ย
อืม
เขาก็คาดหวังว่าไอ้เวลาที่เขาสูญเสียไปกับการต้องขึ้นโรงขึ้นศาลหรือถูกดำเนินคดีเพียงเพราะเขาเป็นเหยื่อที่ออกมาในสถานการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองเนี่ย
อืม อืม
เขาควรได้รับโอกาสผมแน่ใจเช่นนั้น
ฮะ อ่า
ถ้าผมเข้าใจผิดประการใดอย่างไรก็มาว่ากัน
อ่า
ลองยกลองยกตัวอย่างได้ไหมครับว่าใครบ้างต้องการนิรโทษกรรม
เป็นแต่เพียงว่า แกนนำของ
อ่า
อ่าที่คุณบอกคุณคุยมาแล้วนี่เขาต้องการนี่ยกยกตัวอย่างผมฟังสักคนสิครับพันธมิตรยกตัวอย่างมาสิครับ
ก็นี่แหละครับ คนที่เขาไปอยู่ในเรือนจำที่โดนคดีขับรถทับตำรวจเนี่ยครับอัน
ยกตัวอย่างพันธมิตรสิครับ
อืม
นี้ครับชัดเจนเขาก็สะท้อนออกเสียงมา
ยก
อ่า
ก็มีผู้ต้องขังคนเสื้อแดงเขาก็มาบอกผมว่าเขาก็ได้รับความเดือดร้อนหรือว่าคนอื่นๆทีนี้เราไม่จำเป็นจะต้องมาบอกว่านายนั้นนายนี้ใครบ้างต้องการหรือไม่ต้องการ
อืม อืม
แต่ถามว่าเราในฐานะนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนเนี่ยประเทศมันมีวิกฤตมาเจ็ดปีแล้วกำลังจะวิกฤตต่อไปข้างหน้าเราไม่แสดงความรับผิดชอบต่อประชาชนด้วยการพยายามคลี่คลายความขัดแย้งนี้
อ่ะคุณณัฐวุฒิบอกว่าแกนนำทุกคนไม่นิรโทษหมดแต่ประชาชนที่เข้าไปมีคดีต่างๆนิรโทษหมดถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ถูกครับ
ทำไมฝ่ายการเมืองถึงไม่ให้อ่ะคุณนิพิฏฐ์
อ้าวไหนแล้วครับประชาชนที่ถูกดำเนินคดี
ก็มีอยู่เนี่ยฮะคือ
ไหนแล้วครับ
ก็คนคือผมก็ไม่นึกว่านึกว่าคุณนิพิฏฐ์อยู่ๆถามแล้วหยุดนี่นะ
ไหนแล้วครับ ไหนแล้วครับนอกจากคนเหล่านี้แล้วไหนแล้วครับ
เอ้า
อ่ะ
ก็คนเหล่านี้คือกลุ่มเป้าหมายไงครับคุณนิพิฏฐ์
เขาผมบอกคนเหล่านี้เขาไม่
มันมีทั้งคนที่อยู่ในเรือนจำมันมีทั้งคนที่ถูกหมายจับโดยไม่ชอบธรรม
อ่ะทางนี้กำลังบอกว่าที่ไม่ใช่แกนนำที่เป็นประชาชนของ
ไหนแล้วครับใช่ไหนแล้วครับไหนแล้วครับ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ครับ
ก็มีอยู่เป็นพันชีวิตคุณสรยุทธ์ครับผมยืนยันตัวเลข
อ่ะ เป็นพันชีวิต
ใช่ครับ
อันนี้บอกมีห้าสิบกว่าคนที่จะได้
มีที่ไหนละพันชีวิตอ่ะ
เอามีครับที่ถูกหมายจับบ้างอะไรบ้างคุณนิพิฏฐ์เป็นฝ่ายออกหมายจับก็เลยไม่ต้อง
ยังไม่จบ เดี๋ยว
ไม่มี
ไปสนใจนะครับว่าประชาชนก็จะรู้สึกยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งคุยต่อเดี๋ยวนั่งคุยต่อวันนี้หมดเวลาตรงนี้ก่อนนะฮะลาไปก่อนครับสวัสดีครับ